สวัสดีครับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE อยู่พี่ดนัยใจดีอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้พี่ดนัยจะพามาเยี่ยมชมนะครับว่าทำไมช่วงปีใหม่ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับค่าของ HARDWAREHOUSE ถึงเยอะที่สุดแล้วมาซื้อของที่ HARDWAREHOUSE ไปจับฉลากไปจับของขวัญรางวัลให้กับองค์กรนะครับและแผนกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดอีกหนึ่งแผนกนั่นก็คือแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับและราคามันถูกแค่ไหนทำไมคนถึงมาซื้อเยอะช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้พี่ดนัยจะพามาเยี่ยมชมนะฮะว่าทำไมองค์กรหรือบริษัทส่วนมากจะมาเลือกซื้อสินค้าของ HARDWAREHOUSE ไปจับฉลากหรือของขวัญกันครับ และแน่นอนนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือราคานะฮะและก็แบรนด์ที่ HARDWAREHOUSE ของเราเลือกมาใช้เลือกมาจำหน่ายใน HARDWAREHOUSE นะครับต้องบอกว่าราคาย่อมเยามากๆนะฮะและนี่นะฮะหม้อข้าวก็มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ราคา 300 กว่าบาทขึ้นไปนะครับผมรวมไปจนถึงเกรดดีอย่างคุณภาพนะครับตัวนี้ก็คือแบรนด์ของ Smart Home ตัวนี้ก็ได้รับความนิยมมากๆนะฮะสำหรับองค์กรก็คือมาสั่งทีหนึ่งเป็นร้อยกว่าชิ้นเลย เพื่อไปจับฉลากในองค์กรนะฮะกระทะไฟฟ้านะครับเราก็มีหมดนะฮะราคาย่อมเยามาก ราคาแค่หลักร้อยกว่าบาทแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือ 434 บาท ต้องบอกว่าราคาไม่แรงนะฮะหรือใครต้องการหม้ออบลมร้อนนะฮะราคาอยู่แค่ 569 บาทเองโอ้โหนี่ฮะหรือว่าเป็นกระติกน้ำร้อนเนี่ยในวัดก็ใช้งานได้ดีนะฮะราคาถูกมากนะครับแอร์เคลื่อนที่ของใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเรามีค่อนข้างที่จะเยอะครบครันนะครับผมมาดูไล่กันต่อครับทำไมของถึงราคาขายดีขนาดนี้เราเลือกแบรนด์คุณภาพนะครับ อย่างทีฟาอย่างเงี้ยก็มีครบหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเตารีดไอน้ำนะฮะเตารีดธรรมดาเครื่องเป่าผมนะฮะก็จัดมาให้ครบนะฮะรวมไปจนถึงนี่เห็นไหมตัวนี้เป็นเครื่องอบนะครับผมเป็นหม้ออบหม้อทอดมีครบหมดฮะแล้วแต่ลูกค้าเลือกซื้อ แล้วแต่องค์กรหรือแล้วแต่ว่าพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE อยากซื้อไปให้ญาติเพื่อเป็นของขวัญในช่วงปีใหม่ก็ได้ครับนี่เห็นไหมกระทะไฟฟ้าราคาแค่ 339 บาท ต้องบอกว่าถูกมากๆฮะราคานี่คือย่อมเยามากๆนะฮะรวมไปจนถึงใครต้องการทำน้ำแข็งนะนี่เครื่องทำน้ำแข็งเราก็มีราคาแค่ 2,000 กว่าบาทอ่ะฮะถูกมากๆครับนี่นะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรามีครบหมดจริงๆนะฮะในราคาที่ถูกมากๆนะครับ ก็ไม่แปลกใจว่าช่วงปีใหม่ทำไม ลูกค้า HARDWAREHOUSE ถึงมาซื้อหรือว่าองค์กรมาซื้อของที่ HARDWAREHOUSE เพื่อไปจับฉลากให้องค์กรหรือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทีมงานนะครับผมนี่นะฮะเพราะได้ของดีของราคาถูกและก็มีคุณภาพนะครับผมราคาเราย่อมเยานะฮะนี่กาต้มน้ำอยู่แค่150 กว่าบาทเอง ต้องบอกว่าถูกมากๆนะฮะมีหมดฮะเครื่องปิ้งขนมปังเตาแก๊สเรามีหมดนะฮะหรือว่าต้องการของที่ใหญ่มากไปกว่านั้นอีกนิดนึง จะเป็นพวกเตาแก๊สอย่างเงี้ยเราก็จัดโปรโมชั่นให้พี่น้องเอาไป ซื้อให้กับญาติๆหรือว่ากลับต่างจังหวัดได้เลยในช่วงปีใหม่นะครับผมนี่เตาไมโครเวฟก็ราคาถูกมากครับทุกอย่างนี่ที่มีในช่วงปีใหม่เราทำเป็นราคาป้ายแดงหมดนะครับผมโตชิบ้านะครับฮิตาชิมีครบหมดทุกแบรนด์นะฮะโอ้โหเตาแก๊สปิกนิกเนี่ยราคาแค่300กว่าบาทอยากให้พี่น้องมาเยี่ยมชมนะฮะเพราะว่าช่วงใกล้ปีใหม่แล้วนะครับเพราะว่าราคามันถูกมากๆเราสามารถซื้อมีเงิน1,000เนี่ยได้หลายชิ้นเลยซื้อไปเป็นของขวัญจับฉลากในช่วงปีใหม่ให้ญาติ ให้พนักงานจะได้มีความสุขในช่วงปีใหม่กันนะครับดูสิฮะป้ายแดงเกือบทั้งร้านนะครับเราจัดให้เครื่องชงกาแฟก็ราคาแค่300กว่าบาทเองนะฮะถ้ามาเดินดูเนี่ยพี่ดนัยรับรองว่าได้ของกลับไปเยอะแยะมากมายไม่ใช่แค่ของเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะที่หลายๆบริษัทมาเลือกให้กับองค์กรนะฮะเครื่องมือช่างก็ยังมีนะครับที่ลดราคาในช่วงปีใหม่นี้พี่ดนัยก็เรียนเชิญนะฮะอยากให้พี่น้องมาเยี่ยมชมกันเยอะๆนะครับมาซื้อของขวัญปีใหม่ไปจับฉลากให้กับองค์กรให้กับคนที่เรารักนะฮะในช่วงปีใหม่เทศกาลปีใหม่จะได้มีความสุขกันทั่วหน้านะครับผมและนี่ก็คืออาณาจักรของเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ HARDWAREHOUSE เราจัดเตรียมมาให้พี่น้อง จากองค์กรไม่ว่าจะเป็นองค์กรไม่ว่าจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านหรือว่าอยากซื้อไปให้ญาติพี่น้องนะครับเรามีบริการนะฮะห่อของขวัญให้ด้วยนะฮะลูกค้าของเราแต่ละองค์กรเนี่ยมาซื้อทีละ100ชิ้น200ชิ้นนะฮะให้เราห่อให้แล้วก็แพ็กเกจให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เรียนเชิญนะฮะท่านไหนหรือว่าองค์กรไหนสนใจสั่งมาที่ HARDWAREHOUSE ได้ครับลูกค้าก็ไปเดินดูเลือกสินค้าใน HARDWAREHOUSE ก่อนได้นะครับแล้วก็ให้พนักงานแพ็คให้นะฮะก็จะได้ของที่พร้อมออกไปให้จับฉลากออกไปให้กับลูกน้องหรือว่าองค์กรของเราได้มีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่นั่นเองครับก็อย่าลืมมาเยี่ยมชมกันเยอะๆนะครับ Happy New Year นะฮะสุขสันต์วันปีใหม่ขอให้ทุกท่านมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่อยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่เรารักอย่างมีความสุขนะครับพี่ดนัยอวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จและมีความสุขมากๆนะครับแล้วอย่าลืมมาใช้บริการที่ HARDWAREHOUSE กันนะครับ